อีกหนึ่งพื้นที่ที่เสียหายอย่างหนักนะคะก็คือมหาวิทยาลัยกรุงเทพวิทยาเขตรังสิตถึงแม้จะพยายามป้องกันมานานถึง1สัปดาห์นะคะทำได้เพียงขนย้ายอุปกรณ์การเรียนขึ้นไปไว้ชั้น2ปรากฏว่าอาคารเรียนชั้นล่างนะคะห้องเรียนต่างๆเสียหายทั้งหมดค่ะวันนี้คุณวราวิช ชิมณีติดตามไปกับเจ้าหน้าที่ของมหาวิทยาลัยติดตามว่าเกิดความเสียหายอย่างไรบ้างนะคะที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพวิทยาเขตรังสิตค่ะ
คุณผู้ชมครับไม่ถึง 24 ชั่วโมงนะครับที่น้ำจากจังหวัดปทุมธานีไหลเข้าท่วมมหาวิทยาลัย รังสิตสภาพของมหาวิทยาลัยก็เป็นอย่างที่เห็นอยู่ทางด้านหลังผมนี่แหละครับวันนี้ทีมข่าว ThaiPBS จะเข้าไปสำรวจพื้นที่ภายในร่วมกับเจ้าหน้าที่โดยในเบื้องต้นมหาวิทยาลัยยังไม่สามารถประเมินความเสียหายได้ครับ
การเข้าเคลียร์พวกเศษขยะในที่
อาจารย์เล่าเหตุการณ์วันที่เขื่อนทางด้านข้าง
อ๋อได้ครับ
ใช่ไหมครับของมหาวิทยาลัยแตกและน้ำทะลักเข้ามามันเกิดอะไรขึ้นและใช้เวลาขนาดไหนมันถึงกลายเป็นแบบนี้
ครับ ครับ เมื่อคืนวันที่ 17 ตุลานะครับ
ครับ
ทีมงานของมหาลัยซึ่งก็คอยดูแลความปลอดภัยภายในมหาลัยนะครับโดยที่มีทีมงานรพ.เนี่ยคอยสังเกตการระดับน้ำอยู่ที่สันเขื่อน
ครับ อืม
แล้วเราก็มีทีมงานที่เป็นสายตรวจออกไปตรวจบริเวณ
ครับ
นะครับ ตอนนั้นประมาณเวลาสัก3 ทุ่มเศษๆ
ครับ
ครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ ประมาณสักตี 1นะครับ น้ำมันก็ล้นทะลักจากไพเฮิร์ตเข้าสู่มหาวิทยาลัย นะครับ
มันไล่มา
มันค่อยๆไล่ฮะมันไม่ได้น่ากลัวหรือว่ามาอย่างประมาณสึนามินะฮะ
กว่าจะถึง ครับครับ ครับ
มันค่อยๆมาทีละนิดทีนิดนะฮะ
ครับ
มันใช้เวลาพอสมควรในการที่จะเข้าสู่มหาลัยนะครับ
อืม
ประมาณสักตี 2เศษๆนะฮะเกือบตี 3มันถึงเข้ามาทำให้ระดับน้ำในมหาลัยเนี่ยสูงขึ้น
ครับ
นะครับหลังจากนั้นเนี่ยมันก็เพิ่มระดับขึ้นเรื่อยๆนะฮะแล้วก็พอรุ่งเช้านะครับรุ่งเช้าเราก็จะเห็นประมาณสักน้ำเริ่มปริ่มบริเวณที่สนามฟุตบอลด้านหลัง
ครับ
แล้วก็ค่อยๆไหลเข้ามาสู่บริเวณมหาลัยทีละนิดทีละนิดนะครับ
ครับ
ไม่ได้มาอย่างรวดเร็ว นะครับ จนกระทั่งเวลาประมาณสักบ่าย 3:30 ของวันที่
ครับอีกวันหนึ่งครับ
18 นะครับ น้ำจึงได้เข้ามาถึงบริเวณ ด้านหน้าของอาคาร บริเวณซึ่งเรียกว่าตึกเพชร
ครับ คุณผู้ชมครับผมยืนอยู่บนสันเขื่อนที่เสริมด้วยกระสอบทรายความสูงรวมกันประมาณ2เมตร70 เซนติเมตรทางด้านหลังของมหาวิทยาลัยกรุงเทพวิทยาเขตรังสิตนะครับแต่ว่าก็ไม่สามารถป้องกันน้ำจากคลองเปรมประชากรจังหวัดปทุมธานีได้หลังเขื่อนก็จะมีสภาพอย่างที่เห็นคือจมน้ำทั้งหมดครับ
ตรงนั้นก็เดินได้
เอาเดินเฉพาะข้างนอกก็ได้ นะครับของนิเทศเนี่ยมีอะไรที่เสียหายบ้างจะเห็นสตูดิโอเมื่อสักครู่นี้แล้วก็มีโรงละครด้วยความเสียหายประมาณเท่าไหร่อาจารย์
ครับ ครับจริง ครับก็โดยหลักแล้วเราก็มีสตูดิโอทั้งหมดเลยมันมี 3โรงนะครับแล้วก็มีห้องปฏิบัติการทางด้านวารสารศาสตร์
ครับ ครับ
นะครับชั้นล่างทั้งหมดเลยนี่คือท่วม ไปแล้วแต่ว่า
ครับ
มูลค่าของความเสียหายเนี่ยน่าจะเป็นมูลค่าของตัวอาคารเป็นหลักนะส่วนทรัพย์สินเราขนออกขึ้นมาหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ถ่ายทำไฟเก็บขึ้นมาอยู่ชั้น2หมดแล้ว
ครับ ขนได้ทัน
ทันหมดฮะครับ
โรงละครเห็นว่าที่พื้น
ครับที่พื้นของโรงละคร
จะมีอุปกรณ์
black box ของเราเนี่ยเป็นระบบไฮดรอลิกนะเป็นพื้นขนาดประมาณสัก3เมตรคูณ3 เมตรซึ่งสามารถจะยกตัวนักแสดงขึ้นมาได้นะข้างล่างก็จะมี
ครับ
ระบบยกไฮดรอลิกขึ้นมา ก็คาดว่าคงจะเสียหายไปนะฮะ
ใช่เพราะว่าไอ้ที่สำคัญมันคือข้างหลังก่อนนะครับ ใช่ครับแต่ว่ารอที่นิเทศก็ได้ครับเดี๋ยวก็ต้องไปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับมหาวิทยาลัยกรุงเทพวิทยาเขตรังสิตอาจจะมีทั้งเรื่องโชคดีและโชคร้ายนะครับที่โชคดีก็คือเหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงปิดเทอมไม่มีนักศึกษาอยู่ภายในมหาวิทยาลัยอาจจะไม่ต้องวุ่นวายในเรื่องของการอพยพคนเหมือนกับที่อื่นๆแต่ว่าที่โชคร้ายก็คือบุคลากรมีอยู่น้อยอาจจะไม่สามารถปกป้องอาคารบางจุดที่สำคัญเอาไว้ได้ถึงแม้ว่าในปีนี้มหาวิทยาลัยกรุงเทพจะมั่นใจว่ามีแผนรับมือกับน้ำท่วมได้อย่างดีที่สุดแล้วนะครับแต่ว่าในปีถัดไปหลังจากเหตุการณ์นี้ก็ต้องมีการพัฒนาแผนรับมือน้ำท่วมให้ดีกว่าเดิมไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยแบบปีนี้อีกครับวราวิชิมณี ThaiPBS รายงาน
มหาวิทยาลัยกรุงเทพประกาศเลื่อนการเปิดภาคเรียนทุกหลักสูตรทุกโปรแกรมเป็นวันที่ 28 พฤศจิกายนด้วยนะคะและเลื่อนการลงทะเบียนทั้งเพิ่มและลดเป็นวันที่ 29 พฤศจิกายนถึง 2 ธันวาคมค่ะคุณผู้ชมคะและเรื่องการลงทุนของ